สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ทีมงาน ทาง บ้านโคกกกม่วงนะครับ ทีมงานป๋าออด เสี่ยออดทางโคกกกม่วงพี่น้อง มื้อนี้ลงงานทางบ้านโนนชัยศรีเนาะครับ เป็นงานเหมาเลยพี่น้องนี่ถมที2 ไร่2 ไร่กว่าๆเนาะครับ เหมากันเลยครับแสนกว่า แลนบ่ไกลดอกพี่น้องนี่ละประมาณ 200-300 เมตรเนาะครับ อยู่กับเจ้าแคททวิลา320 GC นะครับ โอ้ใหญ่ครับพี่น้อง ดากกะใหญ่ คันแม่นคนก็สิ เชฟงามครับ หุ่นดีหุ่นงาม สำหรับเจ้าแคทตัวนี้เนาะครับ ยืนทึ่งคู่สาพร้อมพี่น้องนี่ ลอกเอาคู่สาเนาะครับ ตักใส่เจ้า ฮิโน่ น่าจะเป็น KR KR นะครับ KR KM นี่เนาะพี่น้อง เบิ่งหัว เป็นหัวลิง150แรงมานะครับตัวนี้ ไปแล้วพี่น้อง ตัวนี้น้ำหนัก20 ตันนะครับพี่น้อง แคท หุ่นใหญ่โอ้บึกขนาดเลย กระบอกดำนะครับ320 GC ใส่เครื่องยนต์แคทพี่น้อง รหัส C.C เทีย3นะครับ 4 สูบ common rail เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ วัดรอบเครื่องที่ 1,800 รอบต่อนาทีนะครับ สำหรับ เครื่องยนต์ของเพิ่นนี่นะครับ145แรงม้านะครับ4สูบ ช่วงล่างนี่ใส่ของดีโท่เด้พี่น้อง ใบแท็กใหญ่ครับช่วงล่างก็ใหญ่บึกนะครับรองรับการกระดกดีๆนะครับช่วงล่างใหญ่เงา ใบแท็ก80 เซนนะครับ ใส่รูเลอร์นี่รองรับการกระดก7ลูกนะครับ แค่เลีย2ตัว เอา แม็กท็อกนะครับ210แรงม้าตอนนี้ FRR แม็กท็อก CHK1 นะครับสำหรับ เครื่องยนต์ของเพิ่นรหัส ปุ่มกีนี่บักเอฟเลยพี่น้องปุ่มกีใหญ่นะครับ 0.1 คิว บึ้มโอ้ ปุ่มกีใหญ่อีหลีพี่น้องสำหรับรุ่นนี้ นะครับ ปุ่มกี1 คิวได้พี่น้อง ถังน้ำมันนี่ใส่เป็นถังน้ำมันพลาสติกนะครับ XPE สำหรับเจ้าแคทตัวนี้นะครับ320 GC กระบอกดำ น้ำหนัก20 ตัน ถือว่าเร็วจัดพี่น้อง โอ้แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอาแม็กท็อกครับแม็กท็อก เป็นงานเหมาเนาะครับถมที2 ไร่เนาะครับ เหมากัน 150,000พี่น้อง เอาสมอนายักษ์นะครับ ไปแล้วครับ วันนี้ผู้เฝ้ากี้เป็นผู้ขับนะครับเจ้าแม็กท็อกนี่ เอา แทรกเตอร์ L5018 นะครับ ผู้บ่าวโอม รถแรงประจำทีมงาน เสี่ยออดนะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วตัวแรงมาแล้ว สุดยอดเลยครับนี่ CHK1 เนาะครับตัวนี้210แรงม้าแม็กท็อก เกียร์อีตันเนาะครับ MZW6P เนาะครับสำหรับ เกียร์เพิ่นนี่ เฟื่องไทยกับ 6.4 43 เนาะครับ ดีหรือบ่ดีพี่น้อง ผู้เพิ่นใส่ เพิ่นก็ว่าดีนะครับ ว่าแห้งนะครับแห้งพร้อมนะครับเฟื่องท้ายตัวนี้ ดินลมๆหรือว่าดินเนินๆนี่สบายสบายครับ เจ้าแม็กท็อกนี่ มื่อนี้โรงงานทางบ้านนนทศรีนะครับทีมงาน เป็นงานเหมาพี่น้อง จัตทวิลานะครับ320 GC นะครับ เอาเบิ่งความแรงเจ้า L5018 กันนะพี่น้อง แต่งเท่เลยครับ นี่ ใส่ทอนะครับ ติดหน้าซ่าพี่น้อง ติดเครื่องเสียงพร้อม รถผู้บ่าวโอมนะครับทางสะอาดหน้าดีเฮา เป็นประจำอยู่กับทีมงาน เฒ่าแก่ออด นะครับทางโคกกม่วงพี่น้อง เอา รถแรงรถแรง โอกี้ มื่อนี้เพิ่นบ่ขับแมคโครครับมื่อนี้เพิ่นขับรถดำโอกี้ เอาที่เธอสบายใจสิ <laughs> เอา โอ้ แห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ยื้อเอา แจ๋ว เยี่ยม <laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอด เอานายยักษ์ ไปที่งานนอกเนาะครับ175ครับตัวนี้ ตาน้อย เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งเจ้าแคททวิลา320 GC เบิ่งเนาะครับพี่น้อง นี่ L5018 นี่เพิ่นแต่งอยู่เทิงๆนี่ครับเพิ่นเป็นผู้ล้มกองดิน ผู้บ่าวโอม L5018 ตัวแรง ไป เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งเจ้าแคททวิลา อยู่ข้างล่างเนาะครับพี่น้อง เอาฮิโน่ครับ นี่ KR ครับ320นะครับเอา ตัวนี้150แรงมาพี่น้อง คุณปูนะครับ แต่ว่ายังแห้งครับ ยังใส่งานโยสมือครับนี่ ยางเก้าเนาะพี่น้อง สุดยอดสุดยอด เอา อ่ะมาเบิ่งเจ้าแคททวิล่า320 GC พี่น้อง แดดฮ้อนเนาะครับต้องถือโฮมน้ำพี่น้องโอ้บ่ไหว ไม่กันสั้นกะทนความร้อนบ่ไหวคือกันพี่น้องกันใส่งานหนักๆ นี่ เจ้ายักษ์เหลืองเลยพี่น้อง โตบักใหญ่เลยครับ320 GC นะครับ ตักใส่เจ้าแม็กท็อป210แรงม้า FRR CHK1 TCS นะครับนี่ เกียร์อีตันได้พี่น้องMZ W6P นะครับ เฟืองไทย 6.143 สำหรับเจ้าแม็กท็อปพี่น้อง นิ่มๆครับ นี่มองนี่น่าจะโล่มนะครับ เพิ่นก็เลยเอารถไถมาแต่งหรือว่ามาคูนขึ้นเป็นหนทางนะครับ แล่นกันแบบ สบายๆครับบ่โลมพี่น้อง เอามา เจ้ายักษ์เขียวตัวนั้น สมอนายักษ์นะครับ ตาน้อย สุดยอดเลยครับนี่ แคททวิรา320 GC พี่น้องตัวนี้ เครื่องยนต์4สูบนะครับ ใส่เครื่องเป็นเครื่องเขามาเลี้ยวพี่น้อง อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ รหัสเครื่องยนต์ 4.4 นะครับ tier 3พี่น้อง ตัวนี้วัดรอบเครื่องที่ 1,800 รอบต่อนาทีนะครับ145 แรงม้า สุดยอดเลยครับนี่โอ้ เบิ่งช่วงล่างเพิ่นครับ ช่วงล่างใหญ่ปึกเลยพี่น้อง เป็นช่วงล่างนี่เป็นของดีทู่เนาะครับเพิ่นใส่ตัวนี้ ไปแท็กใหญ่นะครับไปแท็ก80ใส่ลูเลอร์7ลูกแค่เลีย2โตนะครับ น่าจะย้ายบ่อขึ้นไปตั้งครึ่งพี่น้อง อยู่นี่ผู้สายอยู่นี่เบิดแล้วนะครับน่าจะ ย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับ โอ้ เบิ่งในพี่น้อง ดากกะใหญ่ตูดกะใหญ่เนาะครับ โอ้กันเป็นผู้สาวนี่ เขาเอิ้นเชฟงามเนาะครับกันผู้สาวนี่ เชฟสวยเชฟงามหุ่นดี น่าจะย้ายขึ้นมาข้างบนนี่พี่น้อง เพิ่นสิ เปลี่ยนที่แลนใหม่บ่เบิ่งแล้ว เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเนาะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ